ສະບາຍດີ ສະບายดี
ສະບາຍດີ
ໂอเค ຄືມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ່ວ່າເມື່ອນີ້ນະ ເງິນເດືອນອອກແລ້ວ
ເງິນເດືອນອອກມື້ວານນີ້
ແມ່ນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍເລີຍຊິພານາງນ້ອຍໄປຊື້ໃສ່ຂອງໃສ່ຄໍເນາະ ໄປຊື້ຂອງໄປຊື້ຄຳໃຫ້ນາງນ້ອຍໃສ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮີ້ຍ
ຈັກ10 ບາດ.
ພໍຢູ່ບໍ່ ພໍຢູ່ບໍ່ ເงิນກູນີ້ພໍຢູ່ບໍ່? ໂອເຄ ດຽວຊິຂີ່ໄປເດີນທາງໄປເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ນີ້ແຫຼະ ແສງປະມານສ່ຳ 9 ໂມງ 10 ໂມງຕອນນີ້ເນາະ ຊິແດດໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າອາກາດທ້ອງຟ້າແບບໂປ່ງແຮງນະ. ນີ້ທີ່ໜ້າບ້ານນີ້ແຫຼະ ບາງຄົນຊິວ່າໜ້າບ້ານໃຊ່ນີ້ແຫຼະ ນີ້ຖຽງນາເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປ ແລ້ວຊິຂີ່ລົດຄັນນີ້ໄປ ລອງລົດໃໝ່ໜ້ອຍ. ດຽວ ແວ່ນມີວະ ນີ້ ຕອນນີ້ກໍຮອດຮ້ານ ແຕ່ວ່າຮ້ານຊື່ແບບອັນດຽວກັບນາງນ້ອຍເລີຍ ນາງນ້ອຍ. ຕອນນີ້ນາງນ້ອຍກຳລັງເລືອກຢູ່. ດຽວ ໃສ່ເຄື່ອງມາໄດ້ນີ້ ຫັນຕົວມາດູ ຍັງຂອງມຶງນີ້.
ເອົ້າ
ອໍ ໄຮໂຊ ໄຮໂຊໄດ້ດຽວນີ້. ເອີຍ ດຽວຕອນນີ້ຂອງນາງນ້ອຍຕົວນີ້ແມ່ນບໍ່? ເນາະ ບາດໜຶ່ງ ຕອນນີ້ບາດໜຶ່ງເທົ່າໃດອັນ?
9,120,000.
9,120,000. ພໍບໍ່? ພໍບໍ່ນ້ອຍ? ເງິນອ້າຍພໍບໍ່? ຕົວນີ້
ໃສ່ເລີຍບໍ່? ໃສ່ເລີຍ
ເສື້ອນາງນ້ອຍ ບາດໜຶ່ງ ມັນຖືກຢູ່ປະມານ ຕອນນີ້ຄຳກໍຂຶ້ນເນາະ ຖືວ່າຢູ່ປະມານ 9,120,000 ແມ່ນບໍ່? ຕອນນັ້ນ ຕອນທີ່ເຮົາຢືມຂອງອີໄກ່ມາຂາຍ 5 ລ້ານປາຍ ຊື້ແທນມັນ 9 ລ້ານ. ໂອ້
ປີກາຍຫາປາຍແມ່ນ
ແມ່ນ
ປີກາຍນະ 5 ລ້ານ ດຽວນີ້
ປີກາຍນີ້ເດືອນ 5 ນີ້ປະມານນັ້ນແຫຼະ
ກຳໄລເລີຍນະ ກຳໄລເລີຍ.
ໃກ້ຢືມຜູ້ໃຫ້ຢືມມາເອົາຄຳຄືນເນາະ ບາງຄົນວ່າໃຫ້ຢືມແຕ່ເງິນນີ້ແຫຼະນະ ຜູ້ໃຫ້ຢືມລຸກຂຶ້ນນັ້ນນະ.
ນ້ອງນ້ອຍ ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍລອງໃສ່ກໍໄດ້ ລອງໃສ່ເລີຍກໍໄດ້
ໃສ່ເລີຍ
ໃສ່ເລີຍກໍໄດ້ ມາ ບໍ່ ຈີ້ຕົວນັ້ນ ຈີ້ຕົວນັ້ນ ໂດຍ ຕົວນັ້ນ ໂດຍ
ໃສ່ເລີຍ
ໂດຍ ຕົວເອສເອົາໄວ້ກໍໄດ້. ນ້ອງນ້ອຍລອງໃສ່ກ່ອນ ໃສ່ຊາແນວໃສ່ຫຍັງໄດ້ ຄືພະນັກງານງາມໆ.
ນີ້
ໜ້າມືດວ່າໜ້ອຍ ຕ້ອງປິ່ນໜ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຮ້ອນສີແດງມັນເຮັດໃຫ້ໜ້າ ສີຄືຂາວໃສ ບໍ່ນີ້ໄດ້ເນີ້ຍ ປິ່ນມາທາງນີ້ແຫຼະ. ຄື ໂອເຄ ມາ ດຽວເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນໃສ່ໃຫ້ໄດ້ນີ້ ນ້ອງນ້ອຍ ເດ ຄໍມັນ
ເດຄໍຄື
ເນີ້ຍ ແຫວນນີ້ແຫຼະ.
เออ เส้น
จะเป็นเจแล้ว
เอาเส้นเรียบๆมาเสร็จแล้วพอดีงามมันจังบ่นี่แต่ว่า มันตันมันยังบ่ขาดมันบ่ค่อยขาดเนาะมันตันเนี่ย
ใส่ดีดิ
โอเคเดี๋ยวต้องจ่ายเงินเราก่อนเนาะมันนี่เท่าไหร่ก็
คืออยู่18,240,000
18 ล้านเนาะเพราะว่า2 บาทซื้อ2เส้นน้องหน่อยทำสิใส่ เราต้องโอนเอาได้บ่โอนเอาขอเป็นบัญชีก็ได้เพราะว่าพี่ช่องวันหมันเด้งเออตะวันเพมันเด้งอ่ะเอาเป็นบัญชีก็ได้ แล้วสิจ่ายเงินก่อนน้องหน่อยถือไป
งามแล้วคนละแบบเดี๋ยว
เคยเอาหมอ
โอเคตอนนี้โอนไปแล้วเนาะนี่คือเครื่องไม้ติ๊กไปแล้ว Sophana แสงทองแล้วก็ ซื้อห่านข้าม18 ล้านนี่2 เส้น2 เส้น2 บาท อันนี้บาทหนึ่งอันนี้บาทหนึ่งเนาะ
เป็นละบาท
คนละบาท บาทหนึ่ง900,000
เอาล้านหนึ่งแสนเศร้า
9,100,000
อ๋อ9 ล้านเยส
ทำ
งานไหนจังได้ว่า900,000
แต่จะหนีเป็นของ
อ๋อตอนนี้เป็นของแถมมันบ่
น่าจะเป็นตกเหล็ก
อ๋อเพิ่นแถมมัน มึงจะเอาไปใส่หม้อน้ำแกงกับปุ่นวะ
อ้าวเขาอยากได้หมอ
อ๋อได้โอเคเอาหม้อก็ได้เรื่องเอาหม้อ
ใช่
โอเค เดี๋ยวสิพาน้องหน่อยไป ใช่ปะ เบิดเงินกูนี่เบิดคักๆโอเคขอบใจใจกันนะเดี๋ยวไป เดี๋ยวต่อไปก็สิพาน้องไปกินข้าวกัน เดี๋ยวสิเป็นยังไงก็จังว่ากันนะ เพราะว่าตอนนี้แห่เบาโตไปละ <laughs> เบาโตไปแล้วตอนนี้มีแต่เดี๋ยวสิพาหน่อยไป ซื้ออันน่ะ ซื้อของใส่เพิ่นนั่นแหละตอนนี้เขาก็ฮอดบอนจอดรถสั่นใต้ดินของห้าง ในปากเซ่เนี่ยนะเนาะ สิบ่บอกซื้อก็ได้เพราะว่าเขาบ่ได้จ้างเขาโปรโมทดอก ค่าน่ะเท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ก็ 2,000วะ ค่าฝากรถ 2,000
อัน
อ้าว ไป ตอนนี้ก็ได้ย่างขึ้นไป เออกินดิบไฮโซจากมือมื้อนี้ <laughs> ปกติย่างแต่ไหหน้า
<laughs> วันนี้ไม่ยาง
เอามา
โอ้ยไฮโซเออ
จังหน่อยลิฟต์
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้บ่ ลิฟต์ทางนี้นะตรงนี้ทองบอกทางสิ เดี๋ยวจะพาหน่อยไปซื้อของใส่ส่วนโตเพิ่นหน่อยนึงเนาะ ไปซื้อเกือบซื้อเกลือหรือว่านั่นนี่ไปเบิ่งแล้วก็สิไปกิน หยังก็
กินก๋วยเตี๋ยว
เฟอเรือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ตัวนี้ซันจีเนาะ โอเคพายกระเป๋าบุลุงตุงติง ซ้ำสิมาปุ่น มาเฮ้ยดิฟเกือบหนีบ <laughs> มันบุกกดให้อายในนี่นะ
มี
สันหนึ่งกลัวขึ้นข้างในก็ได้สันหนึ่งโอ้ยมาขี่ลิฟต์
อยากขี่ลิฟต์
โอ้ยตายเนาะ
อยากไฮโซโอ้ยแป๊บเดียวเลยนี่
นี่
โอ้ไฮโซเกิน
เอ้าเปิดแล้วจ้า
ไฮโซเกินไปละ
ไปเลยบางทีมีช่วงเป็นเพลงที่ลิขสิทธิ์นะเนาะ เราก็เลยต้องมาโอ้ เดี๋ยว
อย่าง
ขี่อันนั้นขี่เรียบแต่ก็มาขี่ข้างในเรือนโอ้ยน้องหน่อยเอ้ย
เหงาที่บอกเหงาเหงา
ยังของมึงดิ <coughs> มื้อเดียวพานางน้อยมาขี่ข้างในเรือนดินเนาะวะ มันบ่
อย่างแต่อยู่กันนาร้ายบ่ โอ้ยบ่แม่นแล้ว
ยังของมันวะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปหาอาหาร
ไปหาหยังกินดีกว่าปะ
เบิ่งเครื่องเบิ่งของแล้วก็สิไปกินข้าวกัน เดี๋ยวรอเบิ่งข้างหน่อยรอเบิ่งเครื่องก่อนหน่อยนึง โอเค นะอยากได้เสื้อตัวใดก็เลือกเอา
ซื้อให้ดีบ่
เอาบ่เอาแล้วก็แล้วได้นี่
เอาแล้วเว้ย ไปซื้อกระโปรงบ่ทัน
สุดกระโปรงกระโปรงมั้งหน่อย
เออกูบ่เคยใส่กระโปรงเลย
คือไอ้ น้องหน่อยบ่เคยใส่กระโปรงให้เทื่อเนาะใส่ในซัมลิงแล้วขาวเลยนี่
เกิน
เดี๋ยว
เออ
เครื่องพวกนี้ก็สิประมาณ คืออยู่สไตล์เกี่ยวกับ สไตล์น่าจะได้อยู่ น้อยไล่ดอก ไปเดี๋ยวก็ใส่แอนใส่เลย
โอ้ ต้องสีดา
<laughs> นี่สีทะเลนี่ก็คืออยู่นี่อยู่นอกนี่นี่ต้นนี้นี่
ใช่ นี่วะ
คืออยู่นี่
มันเดียวกัน
ฮะ
ไม่
มอวะมอวะ เดือนนี้ก็ได้เสือเนี่ย งามมีได้ตัวนี้ เบอร์นั้นปะ
เนี่ยเออมันคือ
บ่
ตรงลุงเถอะเนาะ
บ่นุ่งบ่ตก
บ่ตรงเหรอ
น้อยเนาะมันเออมัน
มันคือแบบ
มันบ่ตก ไม่ได้เอาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แขนเป็นยังไง เอาสีขาวมานุ่งใส่กับสี
มันสิบ่เนี่ยวะมันสิบ่โปะกันไปวะมันสิบ่ตก
บ่นี่มันนุ่งใช่
เอาไงนะ
เออมันบ่ตกเหรอวะ
บ่ตกเอามานุ่งอยู่พอสีขาวมานุ่งใส่กับสี
อืม
นี่นิดหน่อย พวกสไตล์มุ้งนุ่งเนี่ยสีขาว
<laughs> โอ้ยบัก
แอนนานุ่งได้นะแอนนานุ่งเนี่ยนะ <laughs> ใส่อันเดียวกัน
บ่แอนนาต้องแบบ เออบ่มีเว้ยในแอนนา
หลังจากซื้อเสืออะไรได้มามินิโซต่อ มินิโซมินิโซ
ต้องหาเขาแล้ว
เอาอย่างเหรอ กระเป๋าผ้า
ทำไมมันเบิดแล้ว
เด็
โอ้นี่ บ่มักมาวิว
บ่มาเอาเอว
อืม เขาสีดาหัวแล้วเขา
ฮะ
บ่มีหยัง
เอ๊ะหมี
ตัววีแบแบหันตัวเป็นพานะเบิดแล้ว
เบิดเหรอ
ยาถามที่เขาว่าไหม
น่ารักมาก
มันเป็น
ส่วน <laughs> หน่อยมาหน่อย
ฮะ สื่อไปอีเป้มันเฮา มันว่าเก็บหาเลย
เอาวะ
อืม
อะไรเอารถ
เออ
เดินมาเดินมา น่อยเกลือมันเนี่ยนะ สีทะเลงาม
เออ นี่ไปเอา
แม่สีทะเล
บ่เคยได้สีบัวขาวเลย
เอารถเอาบัวขาวก็ได้เพราะว่าไอ้อยากได้อยู่ตัวสีแต่ว่ามันมีแต่เบอร์ใหญ่เอ้ยเบอร์หน่อย เอาคู่หนึ่งพุทธให้แน่มันนึงเดี๋ยว
ไปได้เด้
มีเบอร์ใหญ่เขาบ่
โอ้เป็นอะไรก็ใส่เบอร์
เบอร์ใหญ่บ่
กับ
ใส่แดง
39
ตอนนี้ก็เดินมาเดินมาแล้วก็เดินมาโอเค เคาน์เตอร์จ่ายเงิน <laughs> เอาอะไรเกือบ กับมุ้งมันแบม โอเค โอเค จ่ายเงิน ใส่ถุงได้ก็ได้ ดิบมันมาดิบบ่
บอกนี่เขามีละ
มีแล้วบ่
125,000 แสนเก้า
ไปก็
125,000
โอเคบังเอิญอยากแวบมาโอ้นานเบื่อแต่มันมาทางนี้ ทางนี้นี่ แวบมาโอ้
สบายดีพ่อแม่
เสียได้ดิโอ้กำลังเห็นตัวจริงเงินเดือนออกตัววัดใจตีเงินเดือนออกเอ้ย
เสียจังได เนาะ กินยังกินยัง
เสียซุก มาโอ้มาประเทศเดียวบ่ทักมายังเนาะดังเลยยิงเด้คือว่าดิ
บ่ซ้ำเจ้าของเพลงขอยเอิ้นจนเมื่อยขอย
แม่นบ่
ข้อจนสิจีนยังใจบ่
โอ้อยู่ในของในแขนในมือนี่ยังเลยเสียซุกพี่ดึกแต่
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อเดี๋ยวดิ
มาภายในนี่ มาเหรอ
มากับหมู่
อ๋อโมโมโอเคได้จะกินหน่อยก็เดี๋ยวกินบ่
หมู่อายกล้องไป ไปถ่ายในติ
ฮะ
บ่กระถ่ายในติ
โอ้ไหวถ่ายคลิปอยู่แล้ว
บ่กระถ่ายนำเจ้าในติ
ก็เลยมานี่ ได้เอ้ย
บ่ก็มาถ่ายเนาะ
โอเค โอ้
มันจังบ่ดำ
ทางนี้ทางนี้งาม
นั่นเนาะ
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้มาเจอคนดังเนาะพี่น้อง
เจอ เบาสุก <laughs>
ไอ้บ่าว Sophana เจ้าของเพลงเจ้าอยากเป็นหนูเคยแม่นบ่
โดยสบายดีสบายดี อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางพอแหละเอ้ยเดี๋ยวตีกันติด
เอาเสียงสดเสียงสดบ่เด้ โอ้ยเดี๋ยว สาวนางเอกเนาะโอ้สาวนางน้อยหาก็เฮ็ดตัวจริงพี่น้องเอ้ยงามบ่พี่น้องงามบ่
มึงไปเฮือนกูอยู่มึงอย่ามาคือ โอ
เอาก็เล่นในที่ข่อยเล่นในที่ว่าเห็นขากแหลกเนาะ
้ อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนเบาซุกเบาเหล้าอินดี้เนาะเมื่อกี้กำลังเจอแล้วก็ ปังหน่อยมากินนี่เนาะ เฟอเรือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
นั่นเหรอ
เดี๋ยว แสงได้ปะนั่งนี่ก็ได้นั่งไหนไป ไฮโซเกินหน่อยเหมือนคุณนั่งไปนะ
สูยัง5,000หนึ่ง
ฮะ
5,000
หามัน อ๋อ
ไม่สวย
โอเคเดี๋ยวสิสั่งมากินก่อนเนาะแป๊บนึงก็ได้ สองไอ้น้องต้องมีกินนิดนึง ตอนนี้ก็สั่งมาแล้วเนาะนี่เนาะ นี่โอ้ว้าวกิน
5,000
นี่น้องหน่อยก็ได้ประมาณ นี่ค่อย
คือ โป
ค่อยได้แต่ตัวนี้เนาะ ก็คือเอกลักษณ์ หรือว่าสัญลักษณ์ของข่อยมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะผ้าปิดหน้านี่ ในประมาณ4ผืนเนาะมีแต่ลายกระดูกดอน
ถ้าเอาไปมาหัวไหนบ่
มาทั่วก็ได้กัน แล้วก็เกิบน้อยๆแล้วก็โม่งแล้วก็เสื้อเนาะ สุดกระโปรงเดี๋ยวสิถ่าเบิ่งใน MV เพลงหน้าเนาะน้องหน่อยใส่กระโปรงให้เบิ่งปกติ
ติดตามเบิ่ง MV เพลงหนา
น้องหน่อยบ่ได้ใส่พวกกระโปรงอิหยังเนาะ
บ่เคยใส่กระโปรงเลยเกิดมา
ใส่แต่สินกับส่งขายาวก็คือส่งขาสั้นโอเคประมาณนี้
เออเออ
นี่มีชาเขียวแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าเฟอเรือเนาะ สิประมาณ ตัวนี้ถ้วยหนึ่ง45 บาทนี่แหละเนาะเพราะว่าเงินตอนนี้เงินไทย เงินลาวเงินกีบขึ้นเนาะขึ้นหลายตอนนี้ก็3ปลายเนาะต่อ1,000 บาทต่อ100 บาท เอากินเฟอเรือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือปกตินี่ถ้าว่า5,000 กีบนี่ถ้าเรทเงินเก่านี่สิประมาณ20 บาทเนาะ แต่นี่เขาเพิ่มเป็นถ้วยกลางถ้วยกลางมัน40 บาทนะแต่ตอนนี้เงินเรทเงินขึ้นมันก็สิประมาณ40 45 บาทหรือว่าเกือบ50 บาทแล้วนะ10,000นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเขาก็สิไปถ่าย MV เพลงใหม่ของบิ๊กใหญ่แล้วเนาะ มีแต่สิได้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะมื้ออื่นจังสิพาพอมาซื้ออันแว่นตอกแว่นตาตัดแว่นในหยังเพิ่นจมว่าปวดตานั่นนี่
มาตัดแว่น
ก็จังเจอกันใหม่สิพามาห้างบ่อนเก่านี่เนาะห้างวักซี่นี่แหละสิบ่บอกชื่อห้างหรอกเนาะมีแต่ห้างวักซี่เขาก็สิรู้แล้วแหละอ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกคนที่เบิ่งแล้วก็นางน้อยหายดีแล้วเนาะเศร้าดีเนาะโอเคนางน้อยหายดีเลย
พอแล้ว
ได้คำมาปรับกันเศร้าปรับโหลด
เนี่ย
<laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่ support ช่องไอ้น้องแล้วก็เบิ่งของเราตลอดมาเด้อขอบใจหลายเดี๋ยวสิพยายามถ่ายคลิปทยอยให้เบิ่งตลอดเด้อบัดนี้เด้อโอเคบ๊ายบาย